สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ ช่วงนี้ลูกตาลสุกเยอะนะคะ เราก็จะมายีเนื้อตาลไว้สำหรับทำขนมตาลกันค่ะ ก็จะมีเคล็ดลับวิธีทำไม่ให้เปรี้ยวแล้วก็ไม่ให้ขมนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะล้างลูกตาลให้สะอาดก่อนค่ะ จากนั้นก็จะปอกเปลือกดำๆแบบนี้นะคะ ปอกออกให้หมดเลย ส่วนของก้นลูกตาลนะคะ จะมีจุดดำๆแบบนี้นะคะ ก็ดึงออกให้หมดนะคะ เพราะส่วนนี้จะทำให้เนื้อตาลของเราขมได้ค่ะ พอดึงออกหมดแล้วนะคะ ก็จับลูกตาลแบะออก แล้วก็แยกเม็ดออกมาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นเส้นดำๆแบบนี้ให้ดึงเส้นดำๆแบบนี้ออกให้หมดค่ะ เพราะเส้นดำๆแบบนี้ก็จะทำให้เนื้อตาลขมได้เช่นกันค่ะ พอดึงเส้นดำออกหมดแล้วเราก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดอีกรอบนึงค่ะ เราจะทำแบบนี้จนหมดเลยนะคะ สำหรับวันนี้จะใช้ลูกตาลแค่2ลูกค่ะ ลูกตาลจะส่งกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ กลิ่นหอมก็ชวนแมลงวันเข้ามาตอมกันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมายีลูกตาลกันค่ะ เตรียมน้ำประมาณ2ลิตรครึ่งนะคะ แต่ว่ายังไม่ต้องใช้หมดค่ะ เราจะทยอยยีไปใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ใช้มือบีบๆบี้ๆแบบนี้ค่ะ จนกว่าเนื้อตาลจะหลุดออกหมดนะคะ ลูกตาลแค่2ลูกก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ค่ะ พอเราเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เตรียมที่จะกรองอีก1รอบค่ะ เราจะกรองผ่านกระชอนแบบนี้เลยนะคะ กรองผ่านกระชอนแบบนี้เวลาที่เนื้อตาลแห้งแล้วจะเนียนสวยเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่เกลือ 2 ช้อนชาพูนๆนะคะ วิธีนี้จะทำให้เนื้อตาลของเราไม่เปรี้ยวค่ะ พอเสร็จแล้วก็เทใส่ผ้าขาวบาง ผ้าขาวบางเราจะใช้2ชั้นนะคะ รวบแล้วใช้ยางมัดให้แน่นค่ะ ใช้เชือกมัดซ้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ ให้แน่น จากนั้นก็จะนำไปแขวนไว้นะคะ ใช้เวลาประมาณ 12 ชั่วโมง หรือว่า 1 คืนค่ะ ใช้กระมังรอน้ำหยดด้วยนะคะ พอเสร็จแล้วก็จะได้เนื้อตาลแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไว้สำหรับทำขนมตาล ถ้าเราทำเยอะหรือว่าใช้ไม่หมดนะคะ เราก็ใส่ถุงแล้วก็แช่ห้องแข็งไว้เลยค่ะ จะเก็บไว้ได้นานหลายเดือนเลยนะคะ ถ้าเราจะนำมาใช้ก็แค่นำออกมาคลายความเย็นก็ใช้ทำขนมได้แล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ